อร่อยไหม
อืม
โอ้โห อร่อยมากเลย
ชอบกิน
เปรี้ยวไหม
บะหมี่ บะที่พูดดินคือยังไง
เป็นยังไงอ่ะ <laughs> คุณครูให้ทำอะไรอีก
เด็กของ
เก็บของ
อืม
แล้วทำอะไรอีกคะ
เล่นกับมานอน
อ๋อเหรอ เล่นจับปลาเหรอ
ด้วย
หืม
เอาคอ
นอนขอกขอกเลยเหรอ แล้วนอนหลับไหม นอนไม่หลับ แล้วร้องไห้ไหมวันเนี้ย
ไม่ใครทำอะไรอ่ะ
คุณป้าไปทำงานลูก
ไม่ใช่แข็งน่ะ
ไว้ใช้ทำงาน
แข็งรถ ไม่ใช่แข็งรถอ่ะ
วันนี้ร้องไห้ไหม
อืม
ไม่ได้ร้องเหรอ ร้องหรือไม่ร้อง หืมร้องหรือไม่ร้อง
แม่
ร้องหาแม่ แล้วพรุ่งนี้จะร้องไหม
แม่
ไม่ร้องแล้วเนาะ โอเค สัญญา จับมือ
อื
สัญญา
ม ว่ายื่นลงไปเหรอ
ไม่เอานะ คุณครูชื่ออะไรนะ
รักแล้ว
ชื่อนักเรียน แล้วนักเรียนชื่ออะไร
รักแล้ว
<laughs>
ช่วยเรากัน
เราไปทำอะไรมาอีก นับเลขยัง
เออสองสองสองห้าหกเจ็ด เก้า สิบ เอ็ดสองสามเลขสองห้า อืม
เราได้วาดรูปไหม
เออ เดี๋ยวอ่ะ อืมอืมอะไรอ่ะ
พอแล้วเหรอ
เรากินเลยนะ
อ้าว แม่นุชไม่กินหรอกเดี๋ยวฟันผุ
ทำตัวละ
อืม
กินนี่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้ไหม
กินอะไรอีก
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
ใครกินอ่ะ
กินหมดเอาไหม เอาไหม
เอาไว้ไปกินกับเพื่อนๆที่โรงเรียนพรุ่งนี้เอาไหม
ไม่เอาหมด
เหรอ
อยากกินเยอะ ทั้งหมดเลยนะใช่ไหม ใช่เหรอ
ใครโอเค แม่ยังไม่ได้โอเคเลย
โอเคไง คุณอันนี้คุณเค เคนำอันนี้คืออันนี้ครับ อยากกินมา
จะกินอะไรบ้างอ่ะ
อยากกินอ่ะอยากกินโจ๊กคาเล่
ช็อกโกแลต
เด็กอยากอยากกินอ่ะเปิดให้ดูหน่อยอ่ะเปิดกินอ่ะอยากกินจัง
อยากกินอะไรก่อน
มียามีหลอดไหมอ่ะ
มี
มีหลอดมาอยู่ไหนอ่ะ
หลอดอยู่นี่
อยากเอาอ่ะอยากกินอ่ะ เอาอีกด้วยเอาอยากกินอยากกินอันนี้
โอ้อยากกินทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างให้หมดเลยไป
กินหมดจ